ปลานิลไซส์เดียวหมดเลยครับ ปลานิลลูกเกิดกินจัดมากครับ คลองส่งน้ำช่วงนี้นี่ครับ กำลังจะปั้นเหยื่อคันนี้พอดีครับไซส์สวยๆ ไซส์เดียวหมดเลยครับไซส์ลูกปลาเกิด ก็ถือโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง natam fishing นะครับตลอดจนนานาที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับผม natam fishing อีกเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 ครับก็สำหรับ EP นี้ผม natam ก็ได้มาออกหมายที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับวันนี้ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวครับนะช่วงนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับแดดก็ยังร้อนอบอ้าวแล้วครับเมื่อถึงเมื่อเช้านี้ 6 โมงครึ่งก็ยังครึมๆครับ ตอนนี้ก็เมฆก็จางหายไปแล้วครับในฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกก็นี่ครับฝั่งที่ผมยืนนี่ฝั่งตะวันออกก็แดดคลองส่งน้ำเราก็ไม่มีร่มให้บังครับตอนนี้ก็คลองส่งน้ำก็เลี่ยนเลยครับไม่มีร่มไม่มีอะไรให้บังเลยครับก็รออีกสัก 2-3 เดือนครับต้นไม้ก็น่าจะขึ้นพอให้ได้หลบคลายร้อนครับนี่วันนี้ก็มาออกหมายใกล้ๆบ้านครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการครับ ก็หมายนี้ก็มากันบ่อยแล้วครับเป็นหมายดัง อีกหมายหนึ่งในเขตจังหวัดสมุทรปราการครับ ผมก็พักอยู่ใกล้ๆก็เลยถือโอกาสมีวันหยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับก็เลย มาออกหมายอยู่ใกล้ๆบ้านครับ นี่ครับสภาพหมายช่วงเช้าก็ วันอาทิตย์ก็มีน้าๆมากันเยอะอยู่ครับจุดที่ผมลงก็จะอยู่ตรงหน้าม.ราชภัฏครับนี่ครับม.ราชภัฏก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับเลยมาประมาณ200 เมตรครับจอดรถข้างล่างครับ รถลงมาได้ครับตรงนี้ สภาพน้ำก็น้ำลดลงเยอะครับ ครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดมา4คันเป็นคัน UL คันเล็กครับ คัน 1.8 เบ็ด 2-8 ครับนี่เป็นคันตกกุ้งคัน UL ครับมาคันเล็กๆนี่ครับสภาพหมายเราก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:10 น.ครับ ผมก็ลงเบ็ดไปเรียบร้อยครับลงเบ็ดเมื่อกี้นี่เหยื่อก็เราก็เป็นเหยื่อเดิมครับเหยื่อไอ้ลำบ่มชิปกล้วยของ fishing พลัดถิ่นครับเหยื่อเป็นเหยื่อของผมเองครับนั่นนะ จะมีแต้มมีตัวไหมครับวันนี้ก็มาตามหา ปลานิลไซส์โบโบเหมือนเดิมครับช่วงเช้ามานี่ปลานิลเล็กก็ขึ้นริมฝั่งเต็มเลยครับวันนี้มาคัดไซส์เอาครับนะจะมีตัวโบโบมาฝากพี่น้องเราหรือเปล่าครับไปลุยกันเลยครับ กำลังจะปั้นเหยื่อคันนี้พอดีครับ คันแรกดึง คันนี้เมื่อกี้ก็โดนไปแล้วครับหนึ่งตัว ไซส์สวยๆ นี่ก็มาอีกหนึ่งตัวครับนี่ <laughs> ปลาลูกเกิดครับนี่ เมื่อกี้โดนไปตัวใหญ่กว่านี้ครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ คันที่สองครับ น่าจะเป็นปลานิลไซส์เล็กๆครับ มากินเหยื่อ ดูจากสภาพหมายแล้วตาข่ายน่าจะลงเยอะครับนี่ หลักมีแต่หลักตาข่ายทั้งนั้นครับ วัดเลยครับ ปลานิลเล็กครับ นี่ มีแต่ตัวไซส์ขนาดนี้แหละครับ เอาไปทำปลาเค็มครับนะ ไซส์ปลาเกลือครับนะ คลองส่งน้ำช่วงนี้นี่ครับ ปลาลูกเกิดครับ มันจะไซส์ปลาเค็มครับนี่ เอาไปทำปลาเค็ม ไปทำปลาร้าครับ ไซส์ปลาเกลืออยู่ครับ ยังเป็นปลาเกลือเหมือนเดิมครับ คันเล็กๆอย่างนี้ก็เก็บง่ายดีครับนะ วันนี้ก็ยังเป็นปลาเล็กอยู่ครับ มาติดสองเลยครับตัวนี้ นี่ครับ สองตัวครับ เป็นปลาลูกเกิดครับ คันนี้ดึงครับ ปลานิลครับ ยังเป็นไซส์ปลาเกลืออยู่ครับ ไซส์นี้นี่ครับ เกียร์ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆมาหนึ่งแต้มครับ ถ่ายช็อตไม่ทันครับนั่นนะ ดึงแรงไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ <laughs> เป็นปลานิลไซส์ปลาเกลืออยู่ครับ ปลานิลอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์ปลาเกลือครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วครับ สภาพอากาศก็ลมแรงมากครับ 11 โมงครึ่งครับ นี่ลมแรงมากครับ เบ็ดคันเล็กๆนี่ปลายโยกเลยครับ <laughs> ครึ้มๆครับนี่ สภาพอากาศเหมือนฝนจะตกเลยครับ โอ้ ฝั่งทิศตะวันตกก็ครึ้มมาแล้วครับ คันนี้โดนครับ ลมแรงมาก ปลากินเหยื่อดูไม่รู้เลยครับนี่ ติดคีบครับ นี่ครับ โอ้ นึกว่าตัวใหญ่ <laughs> ปลานิลลูกเกิดกินจัดมากครับ โอ้ <laughs> ตัวเท่ามดนี่ครับ ตัวนี้ก็เท่ามดเหมือนเดิม ตีไปเมื่อกี้ครับนี่ เจอลูกเกิดเล่นงาน เอาซะน่วมเลยครับ นี่ปลานิลครับ กินโดนมันหมูครับ คันแรกก็กินครับ แต่ไซส์เดียวหมดเลยครับ ไซส์ลูกปลาเกิดครับ ปลานิลไซส์เดียวหมดเลยครับนี่ ไซส์ปลาเกลือครับ เอาไปทำปลาร้าครับ ทำปลาเค็มก็ไม่ได้ครับ ไซส์นี้ต้องทำปลาร้าอย่างเดียว ครับนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรงพอดีเลยครับ คิดว่าน่าจะเก็บหมายนะครับ เพราะว่าปลาเล็กเยอะมากครับ ก็วันนี้ก็มาตกปลามา test เหยื่อลองเหยื่อครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ มาตกปลาตามออเดอร์ครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆที่ทำงานสั่งปลาไปทำปลาร้าครับ ก็เลยได้อยู่นานหน่อยครับ วันนี้สภาพอากาศตอนบ่าย 3 โมงก็ไม่ร้อนครับวันนี้ ลมเย็นดีครับ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกครับฟ้าร้องสภาพอากาศดีครับ ก็ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยครับวันนี้ เมื่อช่วงสายๆก็จะมีปลาขาวมาลงกวนครับก็เลยปลาใหญ่ก็เลยไม่เข้าครับสภาพหมายตอนบ่าย 3 โมงครับก็ นานานักตกปลาก็กลับกันไปเยอะแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามก็ไปกันหมดแล้วครับ วันนี้อากาศดีมากครับ ประตูน้ำก็ยังไม่กลับกันครับเต็มเหมือนเดิม วันนี้วันอาทิตย์ก็นักตกปลาก็เยอะเหมือนเดิมครับ เต็มทุกที่นั่งฝั่งที่มีประตูน้ำนี่ เต็มทุกที่ครับ เหยื่อก็หมดแล้วครับนะนี่เหลืออยู่นิดนึงก็จะรอให้เพื่อนๆมาเอาปลาไปทำปลาร้าครับ ปลานิลไซส์เล็กๆครับวันนี้นี่ นี่ครับผลงานเรามีแต่ปลานิลไซส์เล็กๆเอาไปทำปลาเกลือทำปลาร้าครับ นี่ครับผลงานของเราก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ ก็เหยื่อชิปกล้วยของเราก็ยังมีผลงานให้ได้ชมผลงานกันเรื่อยๆครับเหยื่อชุดนี้ก็ผมใช้ตกเป็นประจำครับเป็นเหยื่อชิปกล้วย ก็ช่วงก่อนมาตกหน้าไม้ผมก็จะแต่งด้วยมะขิดนิดหนึ่งครับ แล้วก็มีกะทิกะทินี่ใส่ไม่เยอะครับมะขิดก็ใส่ประมาณ1กำมือถึง2กำมือครับตอนที่จะตกแล้วก็ใส่ขนมปังไปครับนี่ครับก็โอเคครับนะสำหรับ EP นี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ผมนัดแต้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ